นี่มัน Slayer เอามา ปาดทีนึง มาสิ ปาดอีกที แบบนี้ต้องถอยจุกถอยจุก แล้วก็ตามด้วย Execution เรียบร้อย นี่มันนินจานักฆ่าอีกคน มาเจอกันหน่อย มายากลโยโย่แทงหลัง นี่มันหมอก สู้ในหมอกคงไม่ดีแน่ ต้องถอยก่อน อื้อหือ ต้องเจอนี่ Execution แล้วก็ตามด้วยปาดซะ ไม่ตายซะงั้น หมอกออโต้ทำงาน มา เรียบร้อย เกือบไปแล้วไง ต้องใช้งานหมอกถึงสองอันถึงจะจัดการได้ มีศัตรูอยู่ข้างหน้า นี่มัน Archer ไม่มีหมอกเหลือแล้วด้วย จงดูมายากลโยโย่แทงหลัง ปาดซะ แบบนี้มีแต่ต้องวัดใจด้วย Rider Kick เตะยอดหน้าเสยขึ้นแล้วก็ปาดซะเรียบร้อย ลูกเตะนี้เพื่อเธอ นี่มัน Slayer คนเดิม เพิ่มเติมก็คือเข้ามาด้วยความเกรี้ยวกราด หวังจะกำจัดเราให้ได้ หมา Execution แล้วก็ปาดซะ อื้อหือ นี่มัน Rampage เออเฮือ ถูกฆ่าตายในที่สุด Sandy Foothills มหาพฤกษาในตำนานอันเป็นแกนกลางของจักรวาล ถือเป็นจุดในการสานสัมพันธ์ระหว่างสีแดงและสีฟ้า แต่ทว่าในเวลาต่อมามันกลับกลายเป็นจุดเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์และโลกวิญญาณ เพราะยิ่งนานวันสถานที่แห่งนี้นั้นก็ยิ่งมีคนตายมากขึ้น ฉะนั้นแล้ว หากจะขึ้นมายังสถานที่แห่งนี้ ก็จงระวังให้ดี เพราะมันอาจจะมีผีเฝ้าต้นไม้ที่รอดักซุ่มโจมตีอยู่ก็เป็นได้ มา เรียบร้อย มีมาเพิ่ม มาสิ โอ้โหโหโหอย่างเยอะ อย่างเยอะ อย่างเยอะ มาจากไหนวะเนี่ย ผมนี่ถอยอย่างไว เชี่ยแม่งตามมาทั้งหมู่บ้านแล้ว หมา แกเอาฉันก็เอา อย่างน้อยต้องลากพวกมันลงนรกสักคนสองคน เรียบร้อยไปหนึ่ง เรียบร้อยไปสอง และนี่ก็คือ Sandy Foothills ต้นไม้แห่งความตาย เออเฮือ ตายแล้ว มา มาดูกันซิว่าจะมีสัมภเวสีผีเฝ้าต้นไม้อยู่กันกี่ตัว เพราะตอนนี้ต้องบอกเลยว่า มือปราบสัมภเวสีมาแล้ว เฮ้ยนี่มันหัวแดง โอ้ขี่มอเตอร์ไซค์โดดโยงๆแบบนี้ นี่คุณคิดว่าคุณมีมอเตอร์ไซค์ขี่แล้วคุณเก๋าเหรอฮะ เวลสี่เจ็ดได้มอเตอร์ไซค์ฟรีแล้วมาโดดโชว์แบบนี้มันต้องโดน นี่ โอ้โหไม่ตาย อีกนิดเดียว ไปไหนแล้ววะเนี่ย ไปนู่นแล้ว นี่มันกองทัพสัมภเวสีผีเจ้าที่ อย่ามาขวางทางแค้น อยู่ไหนวะ ต้องล่องหนไปดู เอาตัวนี้ก่อนก็ได้ นี่ อื้อหือ มีคนมาสมทบ ต้อง execution เปิดทาง กลางหมอก เรียบร้อยไปหนึ่ง ติดพื้นที่ต่างระดับ เรียบร้อยไปอีกตัว จงดูมันจะคนโยโย่ไม่มีใครสนใจ เหลือแค่ Slayer โชว์มอเตอร์ไซค์กับ Warlord อีกหนึ่งตัว หมา ปาด ไม่ตายอีกนิดเดียว บอก auto ทำงานโอ้ติดพื้นที่ต่างระดับรัวๆ จังหวะนี้มันเออเฮือ เออเฮือ นี่มัน Slayer โชว์มอเตอร์ไซค์ตัวเดิม เพิ่มเติมก็คือมันกำลังใช้มอเตอร์ไซค์เอ้ยใช้ดาบของมันในการเข่นฆ่าเพื่อนๆของเรา และหนึ่งในนั้นก็เป็นเพื่อนร่วมกิลด์ซะด้วย ไม่นะเพื่อนของฉัน แก นอกจากแกจะฆ่าเพื่อนของฉันแล้ว มายากลโยโย่ของฉันแกก็ยังไม่สนใจ ไอ้ ดูเหมือนว่าจะมีคนมาเพิ่ม เอายังไงดี นี่ Execution ไม่ได้การแบบนี้ต้องถอยก่อน ถอยไปตั้งหลักก่อน รอให้พวกมันซา แล้วค่อยตลบหลังกลับ นี่ปาดซะเรียบร้อย เจ้า Slayer นั่น มันไปไหนแล้วนะ นอกจากมันจะพรากมอเตอร์ไซค์อันแสนสำคัญของเราไป มันก็ยังพรากชีวิตเพื่อนร่วมกิลด์อันแสนสำคัญของเราไปอีกด้วย เราจะ ไม่ยอมหยุด จนกว่าจะได้ล้างแค้น เฮ้ยนี่ มาแล้วสินะ ฮะนี่มัน Slayer สองตัว มีมาเพิ่มอีกตัวอย่างนั้นเหรอ นี่เรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง นี่สินะเป้าหมายของเรา เรียบร้อย เท่านี้ก็ตายตาหลับแล้ว หมาฮะ นี่มัน กำลังเสริมอย่างนั้นเหรอ สุดยอดไปเลย ขอบคุณที่มาช่วย ถึงแม้ว่าจะยิงเลยหัวก็ตาม ว่าแต่ว่าเพื่อนร่วมกิลด์ของเราจะไม่ไปผุดไปเกิดเลยอย่างนั้นเหรอ อ้าว พูดปั๊บไปปุ๊บ จงออกไปจากต้นไม้นี่ซะ พวกผีเฝ้าต้นไม้ นี่ Execution เรียบร้อย นี่มัน Slayer ไม่ใช่ Slayer ธรรมดาซะด้วย นี่มัน Slayer คนบาป หัว demon มาเชียว ปักดาบอย่างนั้นเหรอ นี่ เรียบร้อย และต้นไม้นี้ จะปลอดสัมภเวสีได้นานเท่าไหร่กันนะ เรียบร้อยไปอีกตัว มีคนอยู่ข้างล่าง นี่มันโอดินสัน บุตรแห่งโอดิน หมา เรียบร้อย ฮะ ใช่แน่ๆเราสัมผัสได้ นี่มัน Slayer โชว์มอเตอร์ไซค์คนเดิม เพิ่มเติมก็คือ ฉันจะไม่ยอมให้นายแย่งชิงอะไรไปอีกแล้ว ไอ้ ฉันจะไม่ให้นายพรากไป นี่ เพราะฉะนั้น เอาชิบหายแล้วนี่มัน เอ็น พี ซี sniper ไอ้พวก sniper เวรนี่มันก็แรงเกิน อืม เอาเฮ้ยนี่มันแดง จะไปไหน บอกเลยไม่มีพลาด นี่ Rider Kick โอ้โหสูงเกินไป Rider Kick ก็ไม่ถึง มา มาสิ แบบนี้มันต้องบินตาม ยังไงซะสุดท้ายนายก็ต้องตกลงมา จะหนีไปไหนได้ นี่ไงนี่ เอาเฮ้ย นี่มัน safe zone โอ้จบแล้ว ไม่นะ เชนหมิงฮองอย่างนั้นเหรอ ไหนๆก็ฆ่านายไปได้แล้วเชนหมิงฮอง ถ้างั้น เรามาเป็นเพื่อนกันเถอะ ได้มะได้มะ ได้สินะ ว่าแต่ฉันขอเรียกนายว่าเชนหมิงได้ไหม ง้อมีเต้นตอบด้วย โอเคถ้างั้นเรามาเป็นเพื่อนกันเถอะ ห้านาทีต่อมา อย่าขัดขืนเลยเชนหมิงบอกเลยคราวนี้นายหนีไม่รอดแน่ นี่ โดนแล้ว ล่องหนอย่างนั้นเหรอ ล่องหนต้องมาเจอกับล่องหน ไม่ นี่มันเพื่อนกันห้านาที แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ระยะเวลาสั้นๆแต่ฉันก็ต้องขอบอกเลยว่า ฉันดีใจนะ ที่ได้เป็นเพื่อนกับนาย มีนินจานักฆ่าหนึ่งตัว แบบนี้มันต้องโดน ปาดทีนึงอ้อหลบได้ นี่มันหมอกโอ้โหมีดึงด้วย แล้วก็มีแรมเพจอีกต่างหาก ไม่ธรรมดาจริงๆปาดซะเรียบร้อย มันน่าจะมีกระจก นั่นไง มาดูกันซิว่า จะมีผีเฝ้าต้นไม้อยู่ที่นั่นสักกี่ตัว นั่นไง นี่มัน archer ปาดซะ อือหือ archer กับ warlord ปาดอีกที จงดูมายากลโยโย่ไม่มีใครสนใจ นี่ ปาดอีกที warlord ใกล้ตายแล้ว Execution เรียบร้อยเหลือแค่ archer ดาวกระจายหวนกลับเรียบร้อย ง้อนี่มันไพ่ตาย เฮ้ยนี่มัน warlord เพิ่งออกมาจากนั้น โอ้โหสภาพเรานี่คือไม่พร้อมเลย นี่ ต้องยื้อไว้จนกว่าหมอกจะมา หมอกมาแล้ว นี่ มาสิ เอามาตากันเหรอ งั้นฉันถอยก่อนละ ตามมาอย่างที่คาดไว้ งั้นก็ต้องตามแผนมายากลโยโย่แทงเข้าเป้า นี่ Execution จะไปไหน ปาดซะเรียบร้อย นี่มันการต่อสู้อันดูเดือดเลือดพล่านจนทำให้หัวใจเต้นแรง เฮ้ยมีคนอยู่ตรงนั้นด้วย ว้าว นี่มันน้องไก่น้อย น้องไก่อนุบาลน่ารัก มายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย แบบนี้น่าจะ เอ เอฟ เค แน่นอน ไม่ได้การ แถวนี้ยิ่งอันตรายซะด้วย แบบนี้คงไม่มีทางเลือกแล้ว นอกจากต้องปกป้องน้องไก่น้อยในขณะที่ยัง เอ เอฟ เค เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อความปลอดภัยของน้องไก่น้อย ฉันจะกำจัดสิ่งที่เป็นอันตรายแถวนี้ให้หมด อี้ เรียบร้อย เท่านี้ที่นี่ก็ปลอดภัยอีกครั้ง ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะ ปกป้องเธอให้ถึงที่สุด นี่มันงู อ้าว น้องไก่น้อยมาแล้ว เจ้างูนี่ ฉันจะไม่ให้มันแตะต้องเธอแม้แต่ปลายก้อย นี่ อ้าว โดนน้องไก่ไปด้วย เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่นะ ฉันไม่ได้ตั้งใจให้มันโดน ฉันแค่พยายามที่จะปกป้องเธอจากงู อ้าว ชิบหาย ไม่ ไม่นะน้องไก่น้อย หรือว่าบางทีสิ่งที่เป็นอันตรายต่อน้องไก่น้อยจริงๆ จะไม่ใช่สองคนนั่น แล้วก็ไม่ใช่งู แต่จะเป็นฉันเอง ไม่จริงนะ